ดูดวง random นะคะ คุณได้เจอคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณแล้วหรือยัง คนที่ใช่ คนที่จะมาอยู่ร่วมกันยาวๆนานๆน่ะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เขาคนนี้เป็นคนที่เก่ง แล้วก็ใจเย็น นะคะ แล้วก็เป็นคนที่กำลังตามหาดวงจิตอีกดวงหนึ่ง คู่ชีวิตจิตวิญญาณเหมือนกัน ในขณะที่ตัวคุณ ตอนที่จะได้เจอเขานั่นน่ะ มันเป็นช่วงที่คุณน่ะเก็บใจขึ้นกับความรักแล้ว เพราะคุณเพิ่งจะบาดเจ็บสาหัสมาจากคนที่คุณคาดหวังว่าน่าจะเป็นคู่ชีวิตของคุณได้ แต่กลับไม่ใช่นั่นแหละ มันจะเป็นในช่วงเวลานั้น แล้วคุณจะต้องผ่านการเยียวยาสักระยะหนึ่ง มีอะไรทำมากมาย จนกระทั่งมองว่าความรักไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของชีวิต เมื่อนั้นแหละ คุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะจะมีความรักก็ได้ ไม่มีความรักก็ได้ เขาจะเข้ามา พอเข้ามาตัวคุณอาจจะมองว่าก็อย่างนั้นงั้นแหละ เพราะเดี๋ยวพอคุณมีใจไป เดี๋ยวก็คงจะจบลงแบบเดิม คือไม่สมหวัง หรือมีรักซ้อน หรือเดี๋ยวก็โปรโมชั่นเข้ามาตอนแรกก็ดี นานๆไปมามาหายหาย คุณคิดไว้หมดน่ะ คุณรับมือไว้หมดน่ะ จนกระทั่งว่า อ้าว พอคุยไปสักพักหนึ่ง คนคนนี้กลับไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณประหวั่นใจอ่ะ แต่กลับเข้ามาในลักษณะที่มาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น มาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดจากคนในอดีตที่คุณเคยผิดหวังเสียใจมา เพราะเขาคนนี้เขาเป็นคนที่มาพร้อมกับความรู้สึกที่ดี มาพร้อมกับการที่อยากที่จะมีคู่ นั่นแหละ ตัวคุณน่ะก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี คุณก็ค่อยๆที่จะรู้สึก แล้วก็แอบเอาไปคิดด้วยว่า หรือว่าเขาแค่ต้องการความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเรา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะจากเราไปทำให้เราเสียใจ คนคนนี้ถ้าเขาคิดว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขาจะให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขา ในรูปแบบที่ถูกต้องทั้งในด้านพฤติกรรม และในด้านของกฎหมายด้วยไพ่ Justice คือเอกสารสำคัญนะ คนคนนี้เขาจะไม่ทำอะไรให้เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน เพราะเขาไม่ชอบ เขาจบมากับสิ่งพวกนั้น เขาต้องการความรักที่ดี ที่ดีเท่านั้นที่มองอนาคตไปร่วมกันได้ บางคนเข้าใจว่าน่าจะเจอแล้ว แต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้เจออีกไม่นานนี้แหละ 1-2 เดือนนี้แหละ หรือภายในปีนี้อ่ะ ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ทำใจให้ไว ยิวตัวเองให้เร็ว คนใหม่ๆจะได้เข้ามาได้นะคะ